ขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาในห้องประชุมแห่งนี้ พระเจ้าขอชีวิตกลับเข้ามาในพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ถ้าลูกที่เป็นปุโรหิตทำสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง ทำผิดบาป หรือว่าขาดความระมัดระวัง ขอพระเจ้ายกโทษให้ลูกด้วย ขอพระเจ้าเมตตาที่พระพรจะไม่ติดอยู่ เพราะชีวิตของลูก ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้ข้าพระองค์เป็นท่อพระพรของพระเจ้า ส่งผ่านสิ่งที่มาจากพระเจ้าลงไปบนพี่น้องทั้งหลาย ขอพระเจ้าเปลี่ยนลูกเป็นคนใหม่ ขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรที่พระองค์ทรงรัก ขอองค์พระวิญญาณทรงโปรดเสด็จมา ท่ามกลางพวกเราด้วย ขอพระเจ้ารื้อฟื้นกำลังให้กับพี่น้อง เชลบาบาบา ให้เขาอยู่ในความโปรดปรานของพระเจ้า โอ้ เชลบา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 ฮันที่เดดดา โอ้ ข้าเข้ามา ต่อหน้าบัลลังก์ของพระบิดา ทรงใจเรามา จากหนทางแห่งความตาย ไม่มีสิ่งใด ที่ข้าจะมอบตอบแทนพระองค์ นอกจากชีวิตและเสียงสรรเสริญพระองค์ เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์
แท่นบูชาแห่งนี้ ของพระองค์ผู้เดียว ให้วิญญาณข้าเปล่งเสียง นมัสการพระองค์ ที่กางเขนทรงสิ้นพระชนม์เป็นเครื่องบูชา ทรงไถ่เรามาจากหนทางแห่งความตาย ไม่มีสิ่งใด
ที่ข้าจะมอบตอบแทนพระองค์
นอกจากชีวิต
และเสียงสรรเสริญพระอง งค์ ที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ในแท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียวให้วิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ ขอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัย พระองค์ให้ท่านบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียวให้วิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ ขอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัย พระองค์ให้ท่านบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียวให้วิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ วางชีวิตที่มี ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา วางทั้งสิ้นที่มีต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา เทลงมาชำระข้าให้บริสุทธิ์ ทั้งกายและจิตวิญญาณให้ข้าสรรเสริญ โอ้ เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอ ร้องจากใจด้วยกัน ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ให้ท่านบูชาแห่งนี้ ของพระองค์ผู้เดียวให้วิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ ขอมอบวางทั้งสิ้นที่มี ต่อหน้าพระพักตร์ ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา วางทุกสิ่งที่มีต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา ขอไฟพระองค์เทลงมาชำระข้าให้บริสุทธิ์ ทั้งกายและจิตวิญญาณเมื่อข้าสรรเสริญ โอ้ เป็นเครื่องบูชาที่พอพระขอกลิ่นหอมเป็นเครื่องบูชา ของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ในแท่นบูชาแห่งนี้ ของพระองค์ผู้เดียวให้วิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ โอ้ พระองค์ เสียงสรรเสริญ เครื่องบูชา ถวายชีวิตของข้า พระทัยพระองค์แท่นบูชาแห่งนี้ ให้วิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ เสียงสรรเสริญ ที่พอพระทัย ถวายชีวิต เป็นเครื่องบูชาพระองค์ แท่นบูชาแห่งนี้ ไม่มอบให้กับพระใด วิญญาณข้าเปล่งเสียง นมัสการพระองค์ ขอมอบวางทั้งสิ้นที่มีต่อหน้าพระพักตร์ของของยังมีความหมายด้วยกัน ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา วางทั้งสิ้นที่มีต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา ชำระข้าให้บริสุทธิ์ ทั้งกายและจิ วิญญาณเมื่อข้าสรรเสริญ โอ้ ขอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียวให้วิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ โอ้พระองค์เจ้าข้า เครื่องบูชาเป็นที่พอพระทัย ถ้าพระองค์ชอบกลิ่นหอมนี้ขอพระองค์เสด็จลงมาด้วย และพระสิริก็เต็มพระนิเวศ โอ้ ถวายชีวิตของ ข้า พระทัย แท่นบูชา วิญญาณข้าเปล่งเสียง โอ้ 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 ชิลา พระเจ้า ถ้าเราแสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจเราจะพบพระองค์ ที่แท่นบูชาที่นี่ ไม่มีเครื่องบูชาสำหรับพระอื่น ไม่มีเครื่องบูชาสำหรับกระเพาะ ไม่มีเครื่องบูชาสำหรับ TikTok ไม่มีเครื่องบูชาสำหรับ Facebook ไม่มีเครื่องบูชาสำหรับกระเป๋าแบรนด์เนม ไม่มีเครื่องบูชาสำหรับเงินทอง ขอให้ท่านบูชานี้สำหรับพระเจ้าองค์เดียว ขอให้ใจลูกสะอาด ไม่มีเครื่องบูชาสำหรับเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเอง ถ้าท่านเคยถวายเครื่องบูชาแก่พระเหล่านี้ พี่น้องทุบใจท่านด้วยกัน โอ้ โอ้เหมือนกับไม่อิ่มมาหลายสัปดาห์ พระเจ้าข้าขอล้นล้น ลูกหิว หิวมาก หิวมากมาก หิวจริงๆ ฉันกระหายพระองค์ ฉันกระหายพระองค์ ฉันกระหายหา พระองค์ ฉันกระหาย ต้องการพระองค์ผู้เดียว ฉันกระหายพระองค์ ฉันกระหาย กระหายพระองค์ ฉัน กระหายพระองค์ โอ้ฉันกระหายพระองค์ ที่ท่านบูชา ขอถวายทุกสิ่ง ฉัน กระหายพระองค์